สวัสดีครับ ระหว่างดูบอลพรีเมียร์ลีกก็เดี๋ยว stop ไว้ก่อน ดูคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ อาร์เซนอลโอ้เตะดึก เตะดึกอาร์เซนอลเตะดึก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เจอกับฟูลแลมนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลพบกับนิวคาสเซิล ตอนนี้มารายงานผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งก่อนนะครับ จบ ตะกี้นะครับยัง ก็ยังไม่จบดีหรอก แต่ว่า ผลก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงหรอก คู่สุดท้ายอ่ะ เชียงรายสิงห์เหนือนะครับ สิงห์เหนือทั้งสองคู่เลย เชียงราย ต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์นะน่าน่าจะคาบ้านแล้วแหละเชียงรายยูไนเต็ดน่าจะคาบ้านแล้วกวางซง โดนลำพูนนำไป สองศูนย์ ก็กาม่านะรู้ทางเชียงรายอยู่แล้วแหละ เคยทำความประทับใจให้กับเชียงรายยูไนเต็ด ได้แบบ ถึงพริกถึงขิงมาแล้ว ก็มาคุมลำพูนนี่แหละ แต่ก่อนจะมาคุมลำพูนก็ วนเวียนมาที่เมืองทองอยู่ละ สองฤดูกาลหรืออะไรเนี่ย ก่อนที่มาริโอดูรอฟสกี้จะเข้ามา แล้วแกก็ไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็มาที่ลำพูนวอริเออร์นี่แหละ ทำทีมดีครับกาม่าทำทีมดี ก็น่าจะมีชัยนะครับ น่าจะคว้าสามแต้มออกมาจากถิ่น เชียงรายยูไนเต็ดได้ครับ ก็สรุปสรุปวันนี้นะครับ ก็ บุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยถล่มโปลิศเทโรไปหกประตูต่อสองนะครับ ทำให้คะแนนเนี่ยฮะ บุรีรัมย์เนี่ยแข่งสิบเก้าชนะสิบสองเสมอหกแพ้หนึ่งนะครับ มีอยู่สี่สิบสองแต้มนำโด่งเลยครับสถิติห้านัดหลังเนี่ยชนะรวดเลยไม่ใช่ ไม่ใช่ห้านัดหลังหก เจ็ด แปดเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยยังไม่แพ้ยังไม่เสมออะไรเลยชนะรวดเลย ก็ตามนั้นแหละครับ power สูงก็ต้องผล การแข่งขันก็ต้องสูงเช่นกันนะครับ ประจวบนะครับมาแล้วครับเสือเตี้ยนะครับแหมไอดอลของแอดเสือเตี้ยนะครับพี่เตี้ยพี่เตี้ยนะครับ ทำทีมชนะ นัดแรกนะครับชนะ ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ อ่าที่อ่าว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 สเตเดียมนะสนามอ่าวสเตเดียม ชนะเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บสามแต้มไม่ได้โอ้โหดีใจกับสะสมพวกประเสริฐด้วยนะครับ สี่นัดมาเนี่ย มีนัดนี้ชนะชนะหนึ่งเสมอสามนะครับโอ้โค้ชเตี้ยทำสถิติได้ดีมากเลยครับ ก็ทำให้ประจวบ ประจวบ เอฟ ซี เนี่ยฮะ แข่งสิบเก้าชนะสามนะครับเสมอเจ็ดแพ้สิบมีอยู่สิบหกคะแนนเดี๋ยวก็หนีโซนตกชั้นได้สำเร็จนะฮะ ก็สถิติห้านัดหลังเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวนะครับเสมอสามชนะหนึ่งละ มีอยู่สิบหกแต้มละตอนนี้ ก็ส่วนส่วนขอนแก่นนะครับยังอยู่ที่เดิมนะครับยังอยู่ที่เดิม ก็สิบเก้า สิบเก้านัดชนะสี่เสมอแปดแพ้เจ็ดมีอยู่ยี่สิบคะแนนอยู่อยู่ที่ สิบเอ็ดนะครับอยู่ที่ลำดับที่สิบเอ็ดก็สถิติห้านัดหลังก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับหนึ่งในนั้นก็คือแพ้ประจวบตะกี้นี่แหละฮะ คู่ต่อไปนะครับ การท่าเรือนะครับยังแรงไม่หยุดนะครับชนะตราด เอฟ ซี เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากที่เดินทางไปเสมอประจวบ ที่อ่าวสเตเดียม ศูนย์ประตูต่อศูนย์กลับมาที่แพทสเตเดียมชนะแล้วฮะ ทำให้ส สถิติ การแข่งขันก็คือแข่งสิบเก้าชนะสิบสอง เสมอสามแพ้สี่มีอยู่สามสิบเก้าแต้มนะครับ อยู่ลำดับที่สองนะครับห้านัดหลังนี่โหไม่แพ้เลยครับเสมอสองชนะสามมีอยู่สามสิบเก้าแต้ม ไล่ ไล่ ไล่ติดบุรีรัมย์อยู่สามแต้มนะครับแหมสูคู่ขี้สูสีบุรีรัมย์อย่าพลาดนะครับถ้าบุรีรัมย์พลาดนี่ท่าเรือแซงทันทีเลย ส่วนแบงคอกนี่จะเตะวันพรุ่งนี้นะครับ คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปก็คือเชียงรายนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์นะครับนี่ก็คือดาร์บี้ดาร์บี้เมืองเหนือดาร์บี้แมตช์เมืองเหนือก็เชียงรายแพ้ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนแรกที่แอดรายงานนะครับแพ้ลำพูนวอริเออร์ไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับคาบ้านเรียบร้อยครับ อ่าความสำเร็จของก็คือให้ แหมกามาแกวางแผนมาดีนะเนี่ย ก็ทำให้ลำพูนวอริเออร์เนี่ย เพิ่มคะแนนขึ้นมาเป็นจากยี่สิบสาม ยี่สิบสองแต้มเนี่ยเป็นยี่สิบห้านะครับ แข่งสิบแปดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้เจ็ดมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนน สถิติห้านัดหลังเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ทำให้ แหมมีพื้นที่เข้าไปเกาะติด top five แล้วครับแหม ก็ตามนี้นะครับก็สถิติ ตามตารางนี้บุรีรัมย์นำอยู่ที่หนึ่งการท่าเรือที่สองแบงคอก แบงคอกเนี่ยยังเตะน้อยกว่าชาวบ้านเขาอยู่สองนัดนะครับพรุ่งนี้ออกไปเยือน บี จี นะครับออกไปเยือน บี จี ที่ ที่สนาม บี จี Leo Stadium นะครับ ก็ไปเชียร์กันได้นะครับแอดจะไปไหมเนาะพรุ่งนี้ ถ้าจะไปก็ แหม ไปไหมไป พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ บี จี นะครับต้อนรับการมาเยือนของ Bangkok United สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ไปไปดูครับแอดแอดอยากจะไปดูชนาทิพย์เจชนาทิพย์นะครับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับหกโมงเย็นพรุ่งพรุ่งนี้นะครับ บี จี พี ยู ต้อนรับการมาเยือนของ Bangkok United นะครับผม แล้วก็ปะเอ่ออีกหนึ่งคู่นะครับชลบุรีนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัยนะครับสุโขทัย ก็คือสถิติของของชลบุรีเนี่ยถ้าเทียบกันปอนต่อปอนระหว่างสะสมพบประเสริฐโคเตียที่คุมประจวบนี่โอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับ ชลบุรีเนี่ยตั้งแต่ได้ โค้ชเฮงเนี่ยเข้ามาดูรายละเอียดนะฮะเข้ามาคุมทีมเนี่ย สถิติไม่ค่อยดีเลยครับไม่ค่อยดีเลยยังยังแพ้อยู่แต่ก็กระเตื้องมานิดนึง จากรองบ๊วยก็หนีขึ้นมาแล้วหนีขึ้นมาน้อยนึง ก็คือห้า ห้านัดหลังเนี่ย โค้ชเฮงทำทีมเนี่ยสี่ สี่ สี่ สี่แมตช์นะครับชนะแค่หนึ่งนะครับเสมอหนึ่งเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับเฉพาะไทยลีกนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับยังยังไม่ปังนะครับ ถ้าเทียบกันปอนต่อปอนกับโค้ชเตี้ยเนี่ยโค้ชเตี้ยไปมาแรงกว่านะครับมาแรงกว่า แต่สุดท้ายแล้วจะออกมาเช่นใดยังยังหนทางยังอีกยาวไกลนะครับ วันพรุ่งนี้รอเชียร์นะครับ matchday อยู่ที่ บี จี พี ยู แล้วก็ ต้อนรับการไปเยือนของแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ อ่า ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ